ปาดพี่น้องเอ้ย ขั่วลาบปลา บัดนี้อาหารเที่ยงของเฮา เฮ็ดสู่ช้างกินพี่น้อง ช้างกำลังเริ่มมุงเลยเด้ หม่องอันซุมลุมกัน ซุมแซวแมวโพงซุมเฮาพี่น้องเอ้ย ปลาสิบ่ไหม้หม้อซะบ่เนาะ บัดนี้มาลุกกระดอกกระเดี่ยแท้พี่น้องป้องปายลาบปลา พี่น้อง มื้อนี้เฮาก็จะมีเมนูอาหารเที่ยงของเฮาเนาะ ไอ้บางเพิ่นได้ปลาตัวหนึ่ง แล้วก็เลยมาลาบสู่กันกินเนาะพี่น้อง อาจจะเป็นลาบดิบ แล้วก็ขั่วแหน่ แล้วก็จะเป็นต้มพี่น้องเอ้ย โอ้ เมนูต้ม ต้มปลาเพี้ยแซ่บแซ่บได้
สิเบิ่ง
เมนูที่ขาดไม่ได้นะจ๊ะ เมนูที่ขาดไม่ได้ก็คือส้มตำนะคะ ส้มตำพี่น้องเอ้ย ส้มตำ มา ตำแซ่บๆสู่กินมื้อนี้ ตำแซ่บๆสู่กินเด้อ
ไป อย่ามาวนในนี่ ผู้ไปถ่ายอยู่ลูก
สาวไผ่กะจี่หนังพร้อม ผู้บ่กินลาบปลากะจี่หนัง น้องตะวัน สบายดีป้าลุงเร็ว สบายดีจ้าพี่น้อง
เร็วๆ
อุ้ย เบิ่งอีป้าสิตำบักหุ่งสู่กินบาดนี่ ทำไมจะไม่พอ
มื้อนั้นเฮาป่นน้อยเดียวก็ยังเต็มถ้วย
สบายดีเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดีตอนเที่ยงจ้า สิตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย หลังจากลาบปูลาบปลาไปแล้วเมื่อกี้นี้
บ่ให้ป่นกิโลละปิ้งเอา
เออ ปิ้ง โอ้ แล้วมันยังแซ่บลูก
ปิ้ง ปิ้ง
โอ้ย ผู้จี่หนังเค็มก็อูดเอาอยู่พี่น้องจ้า สาวไผ่
แซ่บ
บักพริกอีป้าสิเบิดเลย เพราะว่าแบ่งซะกิ้วแหน่มื้อนะ มื้อนะสิได้ซื้อออกมาไว้
อยู่เฮือนก็ยังเบิดเลย ยังแต่บ่
แม่ใส่กระปุกนะบ่เน่า ถุงหนึ่งเอาซื้อออกมา บ่ได้ใส่ถุงนั่นนะ ใส่แต่ตัวนี้เต็ม ฝนตกคู่มื้อคู่มื้อรถเปื่อยเต็มกระตอแม่
เพราะว่ามันเกิด
นี่ต้องใส่เด้อพี่น้อง บักพริกแห้งใส่กระปุกไว้ อันนี้ยังงาม
ใส่ถุงยางนะ มันเน่า มันขึ้นรา บ่เน่าก็ขึ้นรา
ขึ้นรา นี่เด้ใส่กระปุก
ใส่หาไว้
เอามาให้ป้าด้วยลูก
จาน
เอาก็ยังมาซื้อกระปุกซื่อๆนะบ่ 200
จานนี้แท้ดังคืนนี้ก็ได้หัว
อันนี้ไปมานั่งทั้งพี่
มาแล้ว
เออ สิซอยกันกับบ่ซอยหัวขวัญกัน
ลงไป
แค่หนังบ่ได้ยำซะบ่
คือได้แต่คืนหนังถ้าพ่อตาย
บ่ คืนหนังน่ะบ่ได้อันนี้ซะบ่ บ่ได้ยำซะบ่
เจ้าต้องเขาเลยลูกกระลวน
หนังสีดำๆเยอะๆก็ถูก
ตายเด้อ มันอัดหัวคอซุมเจ้า สิพากันหัวขวัญกันนี่มากกว่า
เด้อ บ่ได้คือไม้มาตอกนะ
ใส่นัวปลาได้ลูก
โอ้ย อาจารย์ตายแล้วว่ะ
มันแห่งตายไวตายว่า สู
สบายดีบ่ลูก
ไปบัดนี้ไป ไปสิไปก็ไปไว้ อุ้ย
แม่ อยากได้บ่วงใบกูซับตะวัน
บ่วงก็บ่มีแล้วเฮ้ย จะเอาลงไปอยู่ในเห็นก่อนนะ
เอามา
ตำบักหุ่งพี่น้อง แต่ว่าย้ายหม่องสาวไผ่เล่าอันจี่หนังอูด เอ้าอยู่ มีลาบปลาเพี้ย แล้วก็ยังบ่แล้วตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย
ยังอ่ะ
เพราะว่า
น้องงัวบ่ได้กิน
เคยหล่าบ่กินลาบปลา
อีพ่อบ่ได้กินเด้อ
ก็เลยมาเฮ็ดตำบักหุ่ง แล้วก็จี่หนังเค็มให้เพิ่น
ลาบ ลาบน้ำปลาแดกแซ่บ
อันลาบเทาน่ะบ่แม่
อยู่กับย่าแล้วลาบน้ำปลาแดก ทุกคนกิน ทุกคนบ่กินนะ
คงแม่นเถอะ ลาบโบราณ
เจ้าว่าจะปูจะปลา
ลาบโบราณไผสิอยาก เขาเจ้าเฮ็ดแต่กี้สิมีพี่สางแต่พ่อแต่แม่เนาะ แต่กี้ บัดในเมืองเขาเจ้าผัดสีทันสมัยแน่เนาะ คนโบราณแต่กี้เนาะ
ถั่วเนาะ หอย ป่นปลาใส่
ป่นปลากับปลาอันเลี้ยนแถวน่ะ ปลาเนี่ยมันก็แซ่บ
แต่ข้าวแม่เฒ่าอ้วเราลาบอันเทา เราก็ใส่แต่น้ำต้มให้ซุเพิ่นกิน พ่อใหญ่ซีว่าบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย ลาบเทาน่ะ ลาบเทาบ่แซ่บว่าซั่น
แซ่บ กินเลยบาด
ว่าสิกินมันมาได้กับแม่แก้ว เขาเจ้าเฮ็ดอยู่สวรรค์มันแซ่บเด้ กินเลยบัดนี้ พ่อใหญ่ซีบ่กินลาบเทาเด้ มันบ่แซ่บ โอ้ย ขออภัย เอาน้ำขึ้นมากินหน่อยเด้อ มากินข้าวเด้อ
อยู่ไกลปานใดก็ยังมาหากัน
ไผ่ซีเนื้อนี่ลูกละ โอเควะ หรือว่าจางนิดนึงก็พอ ไม่ต้องเอาเค็มมาก โอ้ย แซ่บเนี่ย อื้อหือ สมๆ หวานๆ
ไปหาหน่อไม้มาเบิ่งแหน่ มาตะกี้ ไปหาเดียวก็เป็น
แซ่บ พอเนาะ คันจางก็จางน้อยเดียว ใส่เพิ่มอยู่บ่ ฮะ พอเนาะ
พอแล้ว
จางน้อยหนึ่งไผ่บ่ จางมันเนาะ จักอยู่จางหน่อยหนึ่งอะพอแล้ว
เอาของมันอันนั้น มันนั่นใช้ได้
มาพี่น้อง ได้เวลากินแล้วจ้า
ไปล้างมือก่อน
โอ้โห ไปล้างมือก่อน
แม่นก็จำมาจัก
คุณแม่ พาคุณแม่มาเลี้ยงข้าวอยู่นามื้อนี้
ทุกเขามาเลย
น้องกินข้าวเด้อ ของน่ะยัง
ลืม
ของน่ะยังสด
ข้าวอีกติ๊บหนึ่งอยู่ลุ่ม
กินข้าวอยู่นาคือ
ติ๊บข้าวอยู่ลุ่มก็มีติ๊บหนึ่ง เมื่อวานนี่ก็จมน้ำยายนะพ่อ โอ้ย แซ่บ ยายบ่มาแล้ว นั่งลงเถอะ
มามาไปเจ้าค่ะบ่ เพชรลงไปมันอยู่เมือง
ไอ้น้องฟ้าบ่ได้ออกมานำหมู่ มื้อน่ะสาวจิ๋วก็มา ก็ 3 โมงก็พากันตำอันนี้ได้กิน อื้อหือ
นี่ นี่ นี่
แม่มันเผ็ดบ่ เมื่อวานนี้เขากินได้
อื้อหือ บ่เผ็ด
ข้าวสิกินไหนบ้าง
บ่ขม
ປ້າ ມາກິນໃຫ້ເບິ່ງ.
นอนอยู่กินให้เบิ่ง
เฮาอยากกินให้เบิ่ง.
กิน กิน กินให้เบิ่ง
คือหมากแตงเนี่ย ตะวันแซ่บ.
ບໍ່ ບໍ່ ອັນນັ້ນບໍ່ຂົມຕະວັນ.
ບໍ່ຂົມແນ່.
ບໍ່ຂົມເລີຍ.
ບໍ່ ບໍ່ຂົມໄດ໋ ມັນໃຫຍ່ນະ ບໍ່ຂົມ.
ກິນເບິ່ງດູ ກິນເບິ່ງດູໝໍ.
ນີ້ອັນກິນໄດ້ ເບິ່ງເດີ.
ມັນບໍ່ອາດກິນ.
ຊ່ຳນີ້ຕະວັນມັນກໍຍາກ.
ຕະວັນ
ສຽງ
ຕະວັນນະ ເຄືອກໍຫໍ່ຍັງກິນ.
ພີ່ນ້ອງ ເມນູຂອງເຮົາມື້ນີ້ມີຕຳບັກຫຸ່ງ ລາບປາ ແຊບ.
ກິນໜັງ ກິນໜັງກ່ອນ.
ເອົາເຈ້ບັງ
ວ່າແລ້ວມັນຫອມ. ຮະ?
ມັນຢູ່ຂ້າງນັ້ນໄປ.
ມັນຂົມ.
ເປັນຈັ່ງໃດ? ໝາກກະທິນແກ່ນະແມ່ ເອົາມາ.
ມັນຂົມບໍ່ວະ?
ຂົມກໍມາໃຫ້ປ້າກິນ ມາ ມາ ຢ່າຫຼາຍເລື່ອງ ກິນບໍ່ເປັນກໍຢ່າຫາເວົ້າ.
ເອົາ ຈະກິນກ່ອນ.
ມາໃຫ້ກິນເບິ່ງ ມາໃຫ້ກິນເບິ່ງເພິ່ນວ່າ.
ຈະກິນ ກິນບໍ່ເດັ່ນນະ ມັນຢູ່ຕົວມັນ.
ຢູ່ໃນຕະວັນ.
ສອງອັນມຶງນະ ສອງອັນ.
ລະວັງເດີ ກິນແຊບໆ ຕະວັນ.
ແຊບໆ
ນ້ຳ.
ໂອ້ຍ ມັນກິນບໍ່ໄດ້ດອກ.
ໄດ້ມີແຈ່ວ.
ນ້ຳແຈ່ວຮະ?
ມີແຈ່ວ.
ກິນໄດ້.
ກິນໄດ້ ມີແຈ່ວ.
ມັນເຮັດກິນບໍ່ຕົກ.
ເລື່ອມດັງໄປໄດ້.
ເຫັນບໍ່ຫົວມັນ? ໂອ້ຍ ອົບໜັງນ້ຳຍຳນຳກໍໄດ້. ໜັງບໍ່ນີ້ນະ?
ໜັງ. ພື້ນປູນຊີມັງ.
ແຖວແຕກ ໄດ້ໜັງກໍມີໄດ້ແຫຼະ.
ປີ້ງສຸກໂພດ ມັນຍາກ.
ໜັງກໍຊື່ຫັ້ນນະ ຍັງຫົວຕະແຍະຄືເກົ່າຫັ້ນ. ໃຄແຕ່ແມວບໍ່ເອົາໄປກິນ ແມ່ຫຍັງກໍເອົາໄປກິນເບິດລະ.
ເອົາຕູ້ມາໄວ້.
ຕູ້ໃສ?
ແມວໄປຍົກຄັກເນາະ ຕູ້ເຢັນແມ່ນ ເຂົາແມ່ນຕູ້ເຢັນຈ້າງ ມັນຊິຂາຍໄດ້.
ແມ່ນ.
ຕູ້ເຢັນ
ເນາະ.
ຕູ້
ເຢັນມັນ
ຕູ້ເຢັນ ຕູ້ເຢັນມີແຕ່
ຂີ້ກຽມ
ຂີ້ກຽມເຂົາ
ໂຕຂີ້ກຽມເຂົາໄປຢູ່ຫັ້ນຕິ.
ຂີ້ກຽມຄືເກັ່ງເນາະ.
ຄືເຂົາວ່າ ເຂົາວ່າ
ຈັກແລ້ວ.
ມັນເຂົ້າຂ້າງຫຼັງບໍ່?
ແກງລະ
ຕູ້ເຢັນເຮົາໃຫ້ໃນເຮືອນຍັງເຂົ້າອີແມ່. ເຮົາໄຂອອກມາ ເພາະວ່າໂຕຂີ້ກຽມຢູ່ໃນຕູ້ເຢັນ.
ເກັ່ງເນາະ.
ເພິ່ນກໍແລ່ນອອກ ເອົ້າ
ມັນເຂົ້າໄປອາບເຢັນ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າມັນເຂົ້າໄດ້ຈັ່ງໃດ.
ເພິ່ນຄືບໍ່ໜາວ.
ເດ້ ຄືບໍ່ເຢັນບໍ່ໜາວ ຕູ້ເຢັນເຮົາຈົນອອກໄອຫວນ.
ມັນນີ້ຍັງວ່າບໍ່ມີຫຍັງ.
ຂະໜາດນ້ຳເຢັນ ຂະໜາດນ້ຳເຢັນກໍຍັງແຂງ.
ยับแดงไปหมดนะ
โทบ้านโทเมืองคือ
มันดีมันดีเจ้า เด่น มันจะเสียงเป็น แห้งเบ็ด
เอาผ้ากินน้ำมาได้แล้วไงลูกกระเพาะ
พ่อ
เอาเห็ดกินได้กินด้วย
จนได้กินมื้อหนึ่งเนาะ มื้อที่สองมาบางแปลงไม่ได้กิน
แบง
คนดัง
สั่งมาก
แม่
นอดเรือฮะ
นอดเรือแล้วอ่ะ
แห้งอยู่ตอน
เอาใส่อีกก่อนแล้วอ่ะ
แม่น
สั่งมาก
แม่นก็แม่นฮะ
นี่เข้าไปหัวจ้วหล่นนะ
แม่นแม่นก็ด้วย
ตี
น้ำยามันออกมากลุ่มที่
แม่ แม่เอาหอยเนี่ยนะ
เด้
อะไรนะอะไรนะ
เย็นผักกระดอก
ขนาดบ่เรือก็คือสิได้กิน
นอดผัดเรือซะ
เอาได้กับบักผักจำได้กับบักผัก
ให้แน่ละครับ
สั่งกะก้าบ่ถือว่าใส่ยางมันอยู่ยามันอยู่ใส่คงบ่เคยใส่เนาะ
เอากับบักจักเนาะมันอยู่ใส่
มันคือได้มันจะวางขายอย่าง
น้อยๆนึงได้แม่
อื
บ่คิดว่ามันจะอยู่หม่องนั่น
นะ มันคือสองกับวางมายังไง
โอเค
มองอื่นไม่ทุ่มเท
เฮากะก้าบ่ถึงเนาะ
ก็บาทเยอะ
เขาก็ยัดอันนั้น
แล้วจังหวะว่าง มันพายน้ำยามันทำ
โอ้ จะเบิดสิบาน
แปดออกมา
ก็หาแล้วอุดไว้
เอาบอกทำไมวะ
มันควันกุ้มออกไปแถวนี้
ของน้อง เอ้ย
เรียบร้อยห้องบ่เย็นว่าบาดนี้
ขอโทษอาบ้าไหม
อย่าเผาอย่าเผามึงอย่าเผาออก
ก็หาแล้วอุดไว้ ตาย
น้องจะกิน
บ่เห็นเลยได้พี่น้องเอ้ยไก่เสียวานนี่นะ
แม่ต้องตัวนี้ดู
เสียเลยบ่เห็นซ้ำ ข้าวเจ้าเฮายังจะหมอคือเก่า
เนาะก็ว่าเขาก็จะเริ่มหมดแล้ว
ลาบเฮ็ด
ไปนะ
มันบ่มีแนวกินจะกินกับหยัง ไว้หั่นแหละจะกินแมลง มันแข็งอยู่บ่เน่าดอก
แถว
แมลงสิเอา ข้าวมื้อนำ ข้าวเจ้าก็เบิดละ เอาข้าวเหนียวมาหนึ่งบ่คือขี้คร้านแท้ หนึ่งแล้วก็ฮุบมาหน้าคือเก่า มันจะออกไว้หน้า ตื่นมาพากันหิวข้าวบ่มีข้าวกิน เพื่อที่ได้ออกมา
เรากินต้มมาม่ากับเขา
กินต้มมาม่ากับข้าวเจ้า
ก็มันงามเนี่ยอันนี้
เมื่อคืนเฮ็ดเจียวกินคือเก่า ลูกชิ้นปันกันบ่ทันได้กิน ก็เลยเฮ็ดแต่เจียว
ตัวนั้น
นะเจียว อ้าวลูกสาวไผคือบ่เฮ็ดให้ง่ายๆเนี่ยลูกชิ้นซื้อให้ละเฮ็ดและ
เบิดละ
น้ำมันนะในห้างอดำไปซื้ออึด40 บาทหนึ่ง
ไอ้
ได้กิน รายเดือน
พวกแม่น่ะซื้อมาไวยังบ่เบิดซ้ำ
พอแล้วเถื่อ
เขาเฮ็ดหางที่นี่มันสิยาก
เอ้ยอยากกินหมูกระทะ
บ่ยากแม่เอ้ย ถ้าจะเฮ็ดเอาถ้วยหนึ่งก็ได้จะเห็นบ่ในห้างค่ะเขาก็เฮ็ดแบบนั้นละเดือนนี้นะ
ไอ้
อยากกินหมูกระทะถามถือเลขกัน
ตาตาลาตาลาเล่เรียว
ห้าแม่ใหญ่เพชรนั่น เราบ่ฮอบ่ต้มซะน้ำซุปแล้วนั่น
เกียดมัน
แล้วซื้อฟ้าไทยมาโลด
แรง ยังกะ
จังว่าเราเฮ็ดใส่หม้อน้อยอันเด้ถ้าอยากได้ก็ไปเอาเทือนหม้อเทือนน้อยนะ
ยังกะ โอ้จะไปอยู่ที่ปันนั้นนี่บ่
โอเค
เขาอยาก
โอเค
โอเค
คืออีแม่ก็กินได้อยู่ไผเอ้ย เพราะว่ามันบ่ได้ต้มอันเนื้อ น้ำซุปเฮาบ่ได้ต้มเนื้ออันนี้แม่ เฮาเอาน้ำเปล่าให้ กินได้ โอเคพี่น้อง สำหรับนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ มื้อนี้กินข้าวเที่ยงนำกันอีกพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อแต่ละวัน
เที่ยงมื้อบ่ายแล้ว
<laughs>
แม่
แต่ละมื้อแต่ละวันอยู่ไฮ่อยู่นา เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วก็กินข้าวพี่น้อง ซำซาได้มีงานร้องหอกร้องเพลง ภาษาเบิ่งน้องสาวหล้าสุปราณีไปก่อน เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย